อีซาอักแต่งงานกับเรเบกาห์ เมื่อมารดาของอีซาอักถึงแก่กรรม ท่านอับราฮัมก็อยากให้ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา จึงใช้ผู้รับใช้อาวุโสไปยังบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน เพื่อเลือกภรรยาให้อีซาอัก และท่านก็มั่นใจว่าเทวดาของพระเจ้าจะนำพาพวกเขาไป เมื่อได้พบเรเบกา หญิงที่พระเจ้าเลือกให้ อีซาอักก็แต่งงานกับนาง ในสมัยโบราณ การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของครอบครัว พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายต้องการให้ลูกแต่งกับคนที่เหมาะสมเพื่อสร้างครอบครัวที่ดี จึงพิถีพิถันมาก ไหนจะถามไถ่เรื่องนามสกุล เรื่องความประพฤติของพ่อแม่ และที่สำคัญ คือเรื่องความเชื่อความศรัทธา นอกจากนั้นต้องดูประวัติอย่างละเอียดของว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ทั้งนี้เพราะทั้งสองฝ่ายต้องการความมั่นใจว่าการแต่งงานของลูกของเขาครั้งนี้เพียงครั้งเดียวจะต้องรอบคอบมากที่สุด ผลของความพิถีพิถันเช่นนี้ครอบครัวของลูกของเขาก็มั่นคง และถ่ายทอดธรรมเนียมที่ดีนี้แก่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไป สังคมจึงมีความมั่นคง ประเทศชาติจึงมั่นยืน ในสมัยนี้เป็นสมัยที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง พ่อแม่ของผู้ชายและผู้หญิงเกือบไม่มีโอกาสรู้ว่าลูกของตนกำลังคบกับใคร เป็นคนเหล่ากอไหนมีความเชื่อหรือไม่ หนุ่มสาวหลายคนตัดสินใจคนเดียวที่จะอยู่ด้วยกันหรือจะทิ้งกันโดยพ่อแม่ไม่มีโอกาสได้รู้ เป็นสังคมที่หนุ่มสาวเมื่อถูกใจกันก็ลองอยู่ด้วยกัน เมื่อทะเลาะกันก็จากกันไปอย่างไม่มีเยื่อใย ปัญหาที่ตามมาคือลูกของเขาซึ่งหลายครั้งเป็นฝ่ายหญิงที่เลี้ยงดูและนำไปเป็นของขวัญให้คุณตาคุณยาย เมื่อสถาบันครอบครัวเป็นฐานของประเทศชาติ ถ้าครอบครัวเปราะบางไม่แข็งแรง ก็ส่งผลให้ชาติไม่เข้มแข็งและไม่มั่นคงด้วย ขอครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ของพระเยซูเจ้า พระแม่มารีอา และนักบุญยอแซฟช่วยครอบครัวทุกครอบครัวด้วยเถิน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  พระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng